สิบล้อสิบแปดล้อเดี๋ยววิ่งกันไม่พักเลยแถวกูเนี่ยวิ่งจนถนนพังหมดแล้ววันหลังมึงไม่ต้องเรียกกูลาดหลุมแก้วหรอกเรียกกูลาดหลุมเยอะดีกว่า ถนนเหี้ยสุดในปทุมแล้วมั้ง ระวังน้ำเลยนะลูกโอ้ยลูกแต่ละคนเกิดเป็นพ่อนี่มันเหนื่อยจริงๆเอาใจลูกแต่ละคนไม่ถูกเลยก็งี้แหละพ่อมีลูกเยอะก็เหนื่อยหน่อยนะ สามโคกพี่ใหญ่เมืองเก่าของเราเป็นไงพังลูกมาไม่บอกเลยท่วมไหมลูกไหวใช่ไหมท่วมพ่อยิ่งริมเจ้าพระยาก็ขึ้นสูงมากก็ไหวอยู่นะชิวๆไหวได้ไงอะขึ้นสูงขนาดนี้ มีอะไรให้พ่อช่วยไหมโอ้ยลูกพ่อนี่ไม่ได้ขับรถมานี่พายเรือออกมาหาพ่อใช่ไหมเนี่ยโอ้ยพ่อเป็นห่วงมากนะลูกเดี๋ยวพ่อ พ่อตกใจอะไรเนี่ยพ่อไม่ต้องตกใจผมผมท่วมทุกปี <laughs> ไอเรือที่ผมพายมาเนี่ยผมพายทุกปีพ่อซื้อมาใช้จนคุ้มเลยไม่ต้องมาตกใจหรอกเออว่ะท่วมตลอดเลยเหรอตลอดไปเออโถตกใจไอ้เมืองไอ้คลองหลวงไอ้ลำลูกกานั่นบอกมันไม่ต้องตกใจหรอกกูเนี่ยท่วมจะโดดเล่นหน้าบ้านแล้วเรื่องปกติอ๋อปีนี้มีแจ้งเตือนไงเลยตระหนกกันกูเนี่ยไม่ต้องแจ้งมาแบบออร์แกนิกเข้าหน้าฝนปุ๊บกระสอบทรายกูได้พร้อมยกของขึ้นบ้านแต่ก่อนตุลาแล้วตกใจอะไรกันโคตรชำนาญเกิดมากับน้ำจริงๆนี่พ่อไม่รู้เลยไม่รู้อะไร พ่อโยนให้ผมทุกปีสามโคกรับจบไม่รู้ได้ไงเอะอะมีน้ำก็มาลงที่ผมมีวัดก็มาลงที่ผมทุกวันนี้ใครขับผ่านสามโคกผมเจอวัดทุกๆห้าร้อยเมตรเมืองเก่าแก่ริมน้ำเชื้อชาวมอญอยู่มานานแบบผมก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ในปทุม <laughs> ลูกชายอย่างน้อยก็เป็นเมืองเงียบสงบนะเงียบสงบ น้ำท่วมมามันสงบให้กูไหมยกของขึ้นบ้านกล้ามขึ้นทุกปีนี่ไม่เรียกสงบนะกูให้น้ำท่วมมาทุกปีเลยเหรอวะ พ่อแล้วเลิกตื่นเต้นแล้วก็ทำตัวให้ชินซะ กูกรุงเทพเขาวางเราให้โดนน้ำแทนเขาอยู่แล้ว โดยเฉพาะผม สามโคกผู้เสียสละ